สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาวิธีการตัดเสียงเรียกเข้าใน iPhone นะคะ วันนี้แก๊ปมีวิธีมาแนะนำโหลดแค่แอปเดียวเท่านั้นทำเสียงเรียกเข้าใน iPhone ได้เลยจ้า เป็นยังไงไปดูค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ กวางสาวก็จะมาพราวรีวิววิธีการทำเสียงเรียกเข้าใน iPhone ค่ะทุกคน แต่แต่แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ แก๊ปเชื่อว่าหลายคนนะคะที่ใช้ iPhone อยู่ตอนนี้ ก็ต้องเกิดคำถามว่า เฮ้ยพี่เราจะทำเสียงเรียกเข้าใน iPhone ยังไงดีคะ ต้องไปซื้อไปโหลดมาไหม แก๊ปจะบอกว่าไม่ต้องเลยค่ะ เราสามารถทำได้เองใน iPhone ของเราเลยนะคะ เพียงโหลดแค่หนึ่งแอปพลิเคชันเท่านั้น นั่นก็คือแอป GarageBand นั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ถึงวิธีการทำแก๊ปต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆ คลิปนี้นะคะ แก๊ปจับทำทีละขั้นตอน สั้นๆ ได้ใจความทำเสียงเรียกเข้าได้ทุกคนเป็นยังไงไปดูค่ะ มาค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็กดเข้าไปที่แอป iTunes Store นะคะ ซึ่งแอปตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแอปในการซื้อเพลงต่างๆ อย่างถูกลิขสิทธิ์ของ Apple นะคะ ซึ่งแก๊ปก็แนะนำว่าจะทำเสียงเรียกเข้าทั้งทีใช้แอปถูกลิขสิทธิ์ไปเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือเพลงที่แก๊ปซื้อมาเพื่อจะมาทำในวันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มากดที่แอป GarageBand ค่ะทุกคน หลังจากที่เราเข้ามาในแอปแล้วนะคะ เราก็กด continue ค่ะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเข้าไปสู่หน้าที่ให้เราทำอะไรกด Oral ค่ะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะโชว์ตัวเครื่องดนตรีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องสนใจค่ะ กดเข้าไปสักอันหนึ่งนะคะ อย่างอันนี้แก๊ปจะกดเข้าไปที่คีย์บอร์ดนะคะ ก็แตะคำว่าคีย์บอร์ดเข้าไปเลย เขาก็จะเข้ามาสู่หน้าตัวนี้นะคะ เราไม่สนใจค่ะทุกคน เห็นแถบด้านซ้ายมือข้างบนไหมคะที่เป็นรูปขีดๆ เราก็ทำการกดเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นเขาจะขึ้นเป็นแถบสีดำๆหน้าตาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆมองไปที่มุมขวาบนค่ะ เครื่องหมายบวกกดเข้าไปนะคะ เขาจะเขียนว่า แปด บาร์ ให้ทุกคนแตะคำว่า แปด บาร์เข้าไปค่ะ แล้วก็ปรับให้เป็น สามสิบ บาร์ค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเสียงเรียกเข้าเนี่ยจะต้องประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ เราก็กดไปที่ สามสิบ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเห็นเป็นแถบเครื่องมือแบบนี้นะคะ เราก็กดที่รูป loop ขวามือข้างบนที่เป็นเหมือน roller coaster ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน กดเข้าไปปั๊บนะคะ เขาก็จะขึ้น Apple Loop File แล้วก็ Music in case นี้นะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนนะคะ แถบเครื่องมือข้างบนไปที่คำว่า Music ค่ะทุกคนอ่ะสาเหตุที่แกให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ Music นะคะ เพราะว่าเพลงที่เราโหลดเนี่ยเขาจะเข้าไปอยู่ใน Music ค่ะทุกคน กดเข้าไป Music ปุ๊บเราก็เลือก Song ค่ะ เข้าไปที่เพลงเลือกได้เลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะเราจะเจอเพลงที่แก๊ปโหลดมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ สีขาวใช้ได้ ส่วนอันไหนชื่อเป็นสีเทาคือใช้ไม่ได้ค่ะ เราคลิกเพลงที่เราจะใช้นะคะ รูดเข้าไปในโปรแกรมทีนี้นะคะ ไฟล์เพลงของเราก็จะปรากฏขึ้นแล้วค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราจะตัดคลิกลงไปค่ะคำว่า split หลังจากนั้นนะคะ เราแตะที่กรรไกรแล้วก็เอานิ้วรูดลงมาหนึ่งทีค่ะ เพลงก็จะตัดชึบขาดออกจากกันเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้ไฟล์เพลงเราเนี่ยก็แยกออกเป็น สอง ส่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวแก๊ปจะแตะให้ดูอันนี้เป็นส่วนแรกนะคะ แล้วอีกท่อนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เราเอานั่นเองท่อนที่ สอง ซึ่งวิธีการนะคะเราจะแตะเข้าไปในส่วนที่เราไม่ใช้นะคะ แล้วเราก็จะ delete เขาออกไปนั่นเองค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้ท่อนที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็เลื่อนเขาขึ้นมาข้างหน้า แล้วก็ขยายให้ครบ สามสิบ วิ ลองกด play ดูก็ได้ค่ะว่าใช่ท่อนที่เราต้องการหรือเปล่า หากใช่นะคะมองไปที่มุมซ้ายบนจะมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมชี้ลงกดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดคำว่า my song หลังจากนั้นเราจะเห็น my song ของเราอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราก็แตะคำว่า my song นะคะ แล้วก็เลือกเปลี่ยนชื่อนะคะ เสียงเรียกเข้าของเราเป็นเสียงที่เราต้องการนะคะ อย่างอันนี้แก๊ปจะใช้คำว่า อาร์ ที หนึ่งแล้วกันค่ะทุกคนเพื่อความง่ายดายนะคะ กด done หลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปที่ตัวไฟล์ของเขานะคะ เขาก็จะขึ้นแถบเครื่องมือมานะคะ เราก็เลือกไปที่แชร์ค่ะทุกคน แล้วก็จะเห็นคำว่า ringtone ที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ กดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะตัดเสียงเรียกเข้าของเราให้อยู่ใน สามสิบ วินะทุกคน เพราะว่าเขาจำกัดไว้ก็กด continue ไปได้เลยค่ะ หลังจากเรากด continue แล้วนะคะ เราก็กด export ออกไปเลยค่ะ เท่านี้ละค่ะ เสียงเรียกเข้าของเรานะคะ ก็จะถูกเอานำไปใช้แล้วค่ะ iPhone ของเราก็จะดังขึ้นมาเป็นเสียงที่เราตั้งแล้วนะคะ เราก็กด use sound as ringtone นะคะ ซึ่งเขาก็จะกดแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็น standard ringtone ได้ ทีนี้เราก็เข้าไปเช็คใน setting นะคะ จะเห็นว่า ringtone ของเรามาเรียบร้อยแล้ว กลับมาค่ะ เห็นไหมว่าง่ายมากๆเลย เก็บเชื่อว่าตอนนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนก็ต้องได้เสียงเรียกเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ เราจะมีเทคนิคดีๆ มาเล่าให้ฟังกันทุกสัปดาห์เลยค่ะทุกคน วันนี้แก๊ปไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
But I would never, ever, ever would have believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see. But now the never, ever, ever seem to be over. I saw her. So I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Uh, uh, uh.